จะพูดเรื่องใน สมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานและก็นิพพาน เพราะฉะนั้นพวกท่านปฏิบัติก็มันก็ เนี่ยมั่วพูดง่ายมั่ว มั่ว ไม่รู้อะไรเป็นอะไร มั่ว ให้มองเห็นภาพ ง่ายๆ คือท่านเปรียบมันอย่างงี้นะไอ้ถ้าจะเปรียบมันนะ ไอ้ น้ำทะเลน้ำทะเลมันมีคลื่น มีคลื่น คลื่นใหญ่บ้างเล็กบ้าง แล้วแต่สิ่งที่มากระทบ ต่างๆหูจมูกลิ้นกายใจในปัจจุบันขณะขันธ์ห้า คือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยก็คือคลื่น คลื่นในท้องทะเลหรือน้ำน้ำทะเล ที่มีคลื่น เวลาถูกกระทบแล้วก็ ตาหูจมูกลิ้นกายใจก็จะ มีคลื่น ใหญ่บ้างเล็กบ้างใหญ่บ้างเล็กบ้าง นี่ถ้าไม่หลงไปตามคลื่น ของคลื่นทะเลเนี่ยที่เป็นผิวหน้าผิวหน้าน้ำทะเลเนี่ย ถ้าไม่มี ผู้ที่กระโดดลงไปในน้ำทะเลเนี่ย น้ำทะเลจะเหมือนกับว่า รู้อยู่ที่ชายหาด รู้ รู้ทะเลอยู่ที่ชายหาดบ้างมองดูน้ำทะเลอยู่ที่ชายหาด ถึงน้ำทะเลจะมีคลื่น แรงหรือคลื่นค่อยเพียงใดก็ตามมันก็ไม่ได้ทำให้ ทำให้เรา ไอ้จมน้ำทะเลให้เป็นทุกข์ เหมือนกับว่าธรรมชาติที่รู้รู้ก็รู้รู้จัก บนชายฝั่งเนี่ยนะ รู้จักชายฝั่ง มันก็ไม่ได้ทำให้จมน้ำทะเลเป็นทุกข์ ที่เป็นทุกข์ก็เพราะว่ามีการกระทบแล้วมันมีคลื่นของความคิดอารมณ์ คลื่นของความคิดอารมณ์เนี่ย พอกระทบตาหูจมูกลิ้นกายใจก็จะมีคลื่นของความคิดอารมณ์เกิดขึ้นอันนี้เราจะห้ามไม่ให้มีคลื่นไม่ได้ เหมือนกับว่าขว้างก้อนหินลงน้ำอ่ะ พอขว้างก้อนหินลงน้ำแล้วอยู่ที่ว่าก้อนหินใหญ่หรือก้อนหินเล็ก ถ้าก้อนหินใหญ่อ่ะก็คือมัน มันถูกกับมันมันไปตรงกับนิสัยสันดานเรา มันก็จะก่อให้เกิดคลื่นใหญ่ เช่นเป็นคนมักโกรธ ถ้าก้อนหินที่ขว้างลงไปอ่ะ มันไปกระทบ กับ จะเรื่องที่จะทำให้โกรธเนี่ย สิ่งที่จะทำให้โกรธ ความโกรธก็จะรุนแรง พวกที่เป็นราคะจริต ถ้าหินที่เหวี่ยงลงไปมัน มันไปกระทบแต่ทำให้เกิด ราคะ มันก็ จะทำให้คลื่นของราคะแรงมันอยู่ที่ว่าจริตนิสัยใคร จริตนิสัยมัน แต่ก็คือเป็นคลื่นเหมือน คลื่นใหญ่คลื่นเล็ก แล้วก็ ทุกคนเกิดมาก็คือ อยู่ในคลื่น อยู่ในคลื่นของน้ำทะเล ตอนแรกเกิดมาก็อยู่ในคลื่นของน้ำทะเล เพราะนั้นเราจึงจมอยู่ใน ในสุขเมื่อไหร่ที่คลื่นมันสงบลงก็รู้สึกว่าเป็นมันเป็นความสุข เมื่อไหร่ที่เรามีคลื่นกระทบก็รู้สึกว่ามันเป็นทุกข์ เราเลยวนเวียนจมอยู่ในความสุขและความทุกข์ความสุขและความทุกข์ เป็นไปตามคลื่น ของความคิดและอารมณ์ของสิ่งที่มากระทบต่างตาหูจมูกลิ้นกายใจในปัจจุบันขณะว่าถูกใจหรือไม่ถูกใจ เรียกว่าสุขเวทนา หรือทุกขเวทนาถ้าถูกใจก็เป็นสุขเวทนา ถ้าไม่ถูกใจก็เป็นทุกขเวทนาหรือไม่ถึงขั้นถูกใจไม่ถูกใจก็เป็นอทุกขมสุขเวทนา อันเนี้ยมันก็จะต้องเป็นไปตามนั้นเพราะว่ามีการกระทบ ของขันธ์ห้าคือวิญญาณขันธ์จิตหรือวิญญาณขันธ์เนี่ย ไปรับรู้สิ่งที่มากระทบปุ๊บจะต้องมีเจตสิกคือเวทนาสัญญาสังขารอีกสามขันธ์ เกิดพร้อมวิญญาณจิตหรือวิญญาณขันธ์ที่ไปรู้แล้วก็ดับพร้อม จิตหรือวิญญาณขันธ์ เจตสิกเนี่ยเกิดพร้อมวิญญาณขันธ์ดับพร้อมวิญญาณขันธ์ นั้น เจตสิกเนี่ยมันมีเวทนาสัญญาสังขารดังนั้นเมื่อกระทบปุ๊บจะต้องมีการถูกใจ ไม่ถูกใจหรือเป็นกลางๆถ้าถูกใจก็เป็นสุขเวทนาถ้าไม่ถูกใจก็เป็นทุกขเวทนาเป็นกลางๆก็เป็นอทุกขมสุขเวทนา แล้วก็ สัญญาก็จำได้ไม่รู้ว่าเป็นอะไร เป็นใครเป็นเป็นเรื่องราวใด เป็นสิ่งใดแล้วก็ สังขารก็คิดปรุงปรุงคิด ตอนเนี้ย ตอนนี้ก็ถ้าถูกใจมันก็มีตัณหาดิ้นรนทะยานอยาก อยากไปถ้าถูกใจก็อยากได้อยากเอาอยากเป็นถ้าไม่ถูกใจก็ไม่พอใจก็ ดิ้นรน ดิ้นรนผลักไสไม่ไม่พอใจ ก็ก่อให้เกิดเป็นถ้าถูกใจก็รู้สึกเป็นสุขถ้าไม่ถูกใจก็รู้สึกเป็นทุกข์ สลับเวียนเวียนชีวิตเลยจมอยู่ในความวนเวียนอยู่ในในความทุกข์และความสุข แต่ความสุขนั้นเนี่ยแท้จริงไม่ใช่สุขจีรังยั่งยืนเพราะว่า พอกระทบแล้วก็จะต้อง มีถูกใจไม่ถูกใจอีกไม่มีหรอกสิ่งที่กระทบตาหูจมูกลิ้นกายใจเราเนี่ย จะถูกใจตลอดเวลาไม่มี เดี๋ยวก็มีเรื่องที่ไม่ถูกใจมีคนที่ไม่ถูกใจมีสิ่งที่ใดก็ไม่ที่ไม่ถูกใจ ก็จะทำให้เป็นทุกข์ตลอดเวลา แต่ถ้าถูกใจก็รู้สึกว่าเป็นสุขแต่มันก็ไม่นานหรอกเดี๋ยวแต่มันก็จะทุกข์ เพราะว่าเดี๋ยวก็กระทบสิ่งที่ไม่ถูกใจอีก โดยเฉพาะ ความไม่ได้อย่างใจ ไม่มีใครมากระทบเราหรอก สุดท้ายเราไม่ได้อย่างใจเราเอง ไม่ได้อย่างใจตามนิสัยสันดานเราเองคืออาสวะหรืออนุสัยก็ ทำให้ เป็นทุกข์อีกอ่ะเพราะไม่ถูกใจ ก็วนเวียนอย่างนี้ สรุปแล้วทุกคนเกิดมา หลงไปตามคลื่นของความคิดและอารมณ์ตามสิ่งที่มากระทบ มันก็เลยโลดแล่นไปแบบเนี้ยหลายภพหลายชาติเป็นไปอย่างนี้ทุกชาติไม่ว่าจะเกิดเป็นอะไร ก็โลดแล่นไปตามสิ่งที่มากระทบให้เป็นทุกข์ ด้วยความไม่รู้เรียกว่าอวิชชา อวิชชาก็หลงไป หลงไปตามคลื่นของความคิดอารมณ์ตามสิ่งที่มากระทบ เพราะฉะนั้น พวกท่านทั้งหลายจึงมาปฏิบัติธรรม เพื่อจะไม่ให้ไหลไปตาม คลื่นความคิด และอารมณ์ หรือสิ่งที่มากระทบ แล้วทำให้เกิดคลื่นของความคิดและอารมณ์เพื่อไม่ให้ไหลไป มันก็เลยมีการฝึกปฏิบัติให้มีเครื่องล่อไว้ ในใจ ฝึกปฏิบัติให้มีเครื่องล่อไว้ในใจ เช่น หายใจเข้ารู้ลมหายใจสติ แปลว่าระลึกได้ถึงลมหายใจเข้าออกสัมปชัญญะได้ความรู้สึกตัวทั่วพร้อม ให้เป็นเครื่องล่อไว้ในใจคือรู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออก หรือหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธระลึกถึงพระพุทธเจ้า ระลึกถึงพระธรรมระลึกถึงพระอริยสงฆ์ เนี่ย พุทโธพุทธะแปลว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานผู้พ้นทุกข์แล้วผู้ ผู้ถึงธรรมไม่เกิดไม่ตายแล้ว หรือว่า ใช้คำบริกรรมพุทโธพุทโธพุทโธโดยที่ไม่ผูกกับลมหายใจเข้าออก ก็เป็นเครื่องล่อไว้ เป็นหลักหลักของใจไว้ เป็นเครื่องล่อหรือหลักใจ หลักใจเพื่อไม่ให้ไหลไปตาม คลื่นความคิด และอารมณ์ที่ถูกกระทบในขณะที่กระทบ ต่างๆหูจมูกลิ้นกายใจ โดยเฉพาะกระทบทางประตูใจกระทบตลอดเวลาเพราะว่าเมื่อไม่มีเมื่อตาไม่เห็นรูปขณะที่ตาไม่เห็นรูปหูไม่ได้ยินเสียงจมูกไม่ได้กลิ่นลิ้นไม่ได้ลิ้มรสกายไม่ได้สัมผัสอะไร แต่ประตูใจ เนี่ยเอาความจำขึ้นมากระทบตลอดเวลา จำจำคนจำรูปจำเสียงจำกลิ่นจำรสจำสัมผัสจำเรื่องราว เอาขึ้นมากระทบตลอดเวลาเลย กระทบตลอดเวลาแล้วก็ปรุงไปตามเวทนาที่กระทบ ที่จำขึ้นมา ถูกใจก็ไปสุขเวทนา ไม่ถูกใจก็ทุกเวทนาไม่ถึงขั้นถูกใจไม่ถูกใจก็เป็นทุกข์ก็มาสุขเวทนา หรือเมื่อจำสิ่งที่ถูกใจก็หลงเพลินไป จำสิ่งไม่ถูกใจขึ้นมาก็คับแค้นเป็นทุกข์ หรือ คิด ปรุงแต่งไปจำ จำสิ่งใดขึ้นมาคิดปรุงแต่ง ไม่ไม่เป็นการแน่ชัดว่า มีความถูกใจหรือไม่ถูกใจก็จะหลงเพลินใจไปทั้งวัน หลงเพลินใจไปคิดเรื่องนี้คิดเรื่องโน้นคิดเรื่องนี้ไม่รู้สึกว่าเป็นทุกข์อ่ะ เราคิดไปเรื่อยเรียกว่าเป็นนันทิ ความเพลินใจซึ่งนันทิเนี่ยก็เป็นบ่อให้เกิดตัณหา ตัณหาเป็นบ่อให้เกิดอุปทานและความทุกข์ทั้งมวลภพชาติและความทุกข์ทั้งมวล ก็สิ้นนันทิก็สิ้นตัณหาสิ้นตัณหาก็สิ้นอุปทาน สิ้นภพชาติและความทุกข์ทั้งมวล เนี่ย ตอนเนี้ย ก็ต้อง คนทั่วไปไม่มีหลักใจ ไม่ได้มาฝึกให้มีให้ใจมีเครื่องล่อ ก็หลงไปตาม คลื่นความคิดและอารมณ์ที่มีการกระทบต่อตาหูจมูกลิ้นกายใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกับเราตกอยู่ในทะเลตลอด ว่ายน้ำอยู่ในทะเลทุกตลอด ว่ายน้ำอยู่ในทะเลทุกตลอดเลย แล้วว่ายน้ำแล้วก็ก็ต้องเดี๋ยวก็จมขึ้นเดี๋ยวก็ลอยขึ้นมาบ้านเดี๋ยวก็จมเดี๋ยวก็ลอยทุกข์ สุข เศร้าสลับไปสลับมา อย่างเงี้ยตลอดชีวิตหลายภพหลายชาติก็ไม่ว่าเกิดเป็นอะไรก็เป็นอยู่เช่นนี้ เนี่ยคือคนทั่วไปพอคนที่จะมาปฏิบัติธรรมก็เริ่มมีเครื่องล่อ มีมีหลักใจให้แก่ใจหลักให้แก่ใจได้แก่กรรมฐานต่างๆกรรมฐานสี่สิบ เป็นหลักใจ นี่พอมีหลักใจก็เช่นหายใจเข้ารู้ลมหายใจเข้าออกหรือหายใจเข้าพุทหายใจออกโธหรือพุทโธพุทโธพุทโธ แล้วตอนนี้เวลามีถูกกระทบมีคลื่นลมที่ถูกกระทบ ก่อให้เกิดความคลื่นของความคิดและอารมณ์ มันก็จะไม่ไม่ไหลไปไง ไม่ไหลไปไม่ไหลไปตามคลื่นของความคิดอารมณ์ให้เกิดเป็นความทุกข์ ให้เกิดเป็นความทุกข์ ก็ ตอนเนี้ย ก็ถ้าไม่ทิ้งหลัก หลักใจไม่ทิ้งหลักใจคือสติปัญญาหรือสติสัมปชัญญะไม่ทิ้งหลักใจ แล้วก็โผล่ไปตามคลื่นคลื่นของความคิดอารมณ์ มันก็มันก็ไม่มีความทุกข์อะไร แต่ก็ต้องมีหลัก ที่จะต้องกอดไว้ตลอด เพราะถ้าไม่มีหลักใจกอดไว้ในน้ำทะเล มันก็จะต้องโดนคลื่นลมซัด ไปตามคลื่นลมกระแสของคลื่นลมนั้นกระแสของความคิดและอารมณ์นั้น ซัดซัดให้หลุดออกไปจากหลัก ซัดให้หลุดออกไปจากหลักตอนนี้พอหลุดออกไปจากหลักเมื่อไหร่ก็ทุกข์แหละจมจมน้ำทะเลทุกข์ เนี่ยมันก็เลยต้องมีหลักเนี่ยเราเลยเรียกว่าสมถกรรมฐาน ให้มีหลักใจ ไว้ใจมันจะได้สงบ สงบเพราะอะไรก็คือใจมันจะไม่ได้เป็นทุกข์ไปกับความคิดคลื่นของความคิดและอารมณ์ มันจะได้ไม่ไม่ไม่ทุกข์กับความคลื่นของความคิดและอารมณ์ ใจใจที่เรียกว่าใจใจใจอันนี้ก็คือใจที่ยังเป็นอวิชชาอยู่ มันหลงได้ หลงไปตามคลื่นของความคิดและอารมณ์ได้ นะ แล้วก็เลยต้องมีหลักใจไว้ เช่นพุทโธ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 หายใจเข้าพุทหายใจออกโธเป็นต้นหรือรู้ลมหายใจเข้าออกแต่รู้ลมหายใจเข้าออกถ้าไม่มีบวกคำบริกรรมยากมาก ยากยากที่จะสติสัมปชัญญะจะเอา ลมหายใจเข้าออกอานาปานสติเนี่ย เป็นหลักใจได้เพราะว่า ลมหายใจเข้าออกมัน มันมันไม่ชัดเจนเดี๋ยวบางทีมันเบามากบางทีมันลมหายใจเข้าออกไม่มีเลย ลมหายใจเข้าออกที่จะเป็นหลักอยู่ๆหลักมันหายไปเฉยๆเหมือนบางครั้งลมหายใจเข้าออกเบามากเลยจนกระทั่งรู้สึกว่าพอใช้ลมหายใจเข้าออกอย่างเดียว มัน ก็อ้าวลมหายใจหายซะแล้วใจก็ไอ้ใจที่เป็นอวิชชาอยู่มันก็หลงอ่ะไอ้ไม่มีหลักแล้วก็หลงไปตามคลื่นความคิดอารมณ์ ก็เป็นทุกข์อีกเนี่ย ตอนนี้ท่านก็พ่อแม่ครูอาจารย์ทั้งหลายท่านก็ประดิษฐ์คำขึ้นมาคือหายใจเข้าพุทหายใจออกโธหรือพุทโธพุทโธ เพื่อให้มัน เออมันชัดเจนขึ้น มันชัดเจนขึ้นหลักอะมันชัดเจนขึ้นมันจะได้ไม่ทิ้งหลัก หลุดออกไปตามคลื่นความคิดอารมณ์ที่ถูกกระทบในทุกปัจจุบัน แต่นี่มันก็ต้องฝึกมันฝึกจนกระทั่ง ถ้าไม่ไหลไปตามคลื่นความคิดอารมณ์บ่อยๆก็มันก็รู้จักความสงบ รู้จักความสงบ เพราะถ้าไม่ไหลไปตามคลื่นความคิดอารมณ์แต่คลื่นความคิดอารมณ์เราห้ามไม่ได้นะเพราะว่า อาการของขันธ์ห้ามันต้องมีอยู่ตลอดเวลาคลื่นในน้ำทะเลเราจะห้ามห้ามไม่ให้มีคลื่นไม่ได้มันแค่ไม่มีคลื่นก็มีแป๊บเดียวเดี๋ยวก็มีคลื่นอีกแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้คลื่นในน้ำทะเลเนี่ยมันก็เหมือนกับอาการของขันธ์ห้าเนี่ยมันจะต้องมีคลื่นตลอดเวลา มันจะราบเรียบกับแป๊บเดียวเดี๋ยวก็มีคลื่นอีกแล้วเพราะฉะนั้นทิ้งหลักไม่ได้แต่ทิ้งหลักก็ไหลไปตามคลื่น เนี่ย พอไปทิ้งหลักปุ๊บใจมันก็สงบ ใจมันก็สงบมันก็รู้จักความสงบ มันก็รู้จักความสงบคือผิวหน้าน้ำทะเลเนี่ย มันก็ไม่มีอิทธิพลที่มันกระทบมีคลื่นเท่าไหร่ก็ไม่ไม่กระทบถึงถึงใจ ใจมันก็มีความสงบมากขึ้น นี่นี่คือระดับของ สมถกรรมฐาน ถ้าเราอยู่กับหลักมากๆเข้าก็ ไม่ทิ้งก็จะรู้จักได้รับรู้สัมผัสถึงความสงบ ที่มันไม่ไหลไปตามคลื่นความคิดอารมณ์แต่คลื่นความคิดอารมณ์ของขันธ์ห้าที่ถูกกระทบยังมีอยู่ ตลอดชีวิตของเราจนกว่าขันธ์ห้าจะดับลง ก็ แต่ขันธ์ห้าจะมีคลื่นความคิดขณะกระทบมีคลื่นความคิดและอารมณ์แรงขนาดไหนถ้าไปทิ้งหลักมันก็จะทำให้ใจมันมีความสงบร่มเย็นมากขึ้น ในขั้นของสมถะ นี่เราพูดคร่าวๆให้พวกท่านเข้าใจ เป็นพื้นก่อนว่าทำไม ชาวโลกทั้งหลายเขาเป็นทุกข์มากก็เพราะว่า เขาไหลไปตามคลื่นความคิดอารมณ์ขณะที่มากระทบเลยแล้วแต่ว่าสิ่งที่มากระทบนั้นถูกใจไม่ถูกใจหรือเป็นกลางๆถ้าถูกใจก็รู้สึกว่าเป็นสุขอยู่ชั่วคราวเดี๋ยวก็กระทบไม่ถูกใจก็ มันก็เป็นทุกข์หรือว่าพอไม่ไม่ถึงขั้นถูกใจไม่ถูกใจก็เพลินใจไปแล้วกระทบอย่างเนี้ยแต่สิ่งที่ถูกใจตลอดเวลาไม่มีหรอกเพราะว่าส่วนใหญ่คือไม่ถูกใจเพราะว่าไม่ได้อย่างใจอะไรก็ไม่ได้อย่างใจไม่ได้อย่างใจเลยเกิดความทุกข์ความแคบแค้นใจเครียดมากแล้วสุดท้ายก็กินยาระงับประสาท ต้องหาจิตแพทย์ ก็เพราะว่ามันไม่ได้อย่างใจเพราะฉะนั้นไอ้ที่สุขใจต่อ สุขใจมากๆไม่มีหรอกมีแต่ทุกข์ มีแต่ทุกข์เท่านั้นเนี่ยไอ้ที่รู้สึกสงบแล้วสุขใจมันสุขไม่จริงหรอกเพราะว่ามันมันยังมีมีคลื่นทะเลมันมีคลื่นตลอดเวลามันทิ้งหลักไว้แน่พอทิ้งหลักมันก็ทุกข์แหละ เพราะฉะนั้นไอ้การที่กอดหลักไว้เนี่ยไม่ให้ไหลไปตามคลื่นมันเป็นสุขไว้ได้จริงหรอก มันก็ยังต้องกอดหลักไว้ตลอดเวลา กอดหลักใจไว้ตลอด พอทิ้งหลักใจเมื่อไหร่ก็เป็นทุกข์แล้วไอ้นั้นที่รู้สึกว่าเป็นสุขนะมันไม่ได้ไม่ได้มันสุขเพราะว่าขณะนั้นคลื่นมันเบาบางลง รู้สึกเป็นสุขแต่จริงๆมันอยู่ในคลื่นทะเลอยู่มันจะเป็นสุขไม่ได้หรอก มันก็ต้องมีหลักใจไว้แต่มีหลักใจไว้มันต้องกอดหลักตลอด การกอดหลักตลอดไว้ใจมันสงบได้ได้ ได้ยังไงก็ตามเนี่ยมันยังอยู่ในเป็นความสงบในคลื่นลม สงบในคลื่นในคลื่นของความคิดและอารมณ์ มันเป็นความสงบในที่อยู่ในทะเล คือเรายังยังอยู่ในทะเลอยู่ ในทะเลของความทุกข์อยู่ มันสงบยังไงมันก็สงบอยู่อยู่ในทะเลอยู่กอดหลักยังไงมันก็ ยังถูกคลื่นกระแทกกระแทกกระแทกอยู่ตลอด แต่มันไม่หลุดจากหลักไปแค่นั้นแน่ มันยังไม่ได้เป็นความสงบจริงแท้ เนี่ย ไอ้ความสงบขั้นเนี้ย หลวงตาเรียกว่ามันเป็น ความสงบที่ผิว คือมันไม่ไหลไปตามคลื่นความคิดอารมณ์ แต่ก็มาฝึกวิปัสสนาต่อ ฝึกวิปัสสนาคือพิจารณา ร่างกายจิตใจรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณขันธ์ห้าเนี่ย ขันธ์ห้าคือไอ้ผู้ที่กอดหลักอยู่นั่นเนี่ย ผู้ที่กอดหลักใจอ่ะที่ที่ยึดถือเป็นตัวเป็นตนเป็นตัวเราเป็นของเราที่กอดหลักใจไว้เนี่ย หลอดกอดกรรมฐานไว้ที่จะไม่ให้ไหลไปตามคลื่นความคิดอารมณ์เนี่ยเรามาพิจารณาเห็นว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณร่างกายจิตใจเนี่ยมันเป็นของไม่เที่ยง เคลื่อนไปสู่ความแก่ความเจ็บความตายความพลัดพรากตลอดเวลาไม่มีเวลาหยุดพัก แล้วก็กลับต้องกลับคืนไปสู่ความไม่มี ไม่มีตัวตนไม่มีรูปลักษณ์ปกติมันก็ไม่มีอยู่แล้วเพราะว่า มันไอ้ที่ร่างกายที่มันมีอยู่เนี่ยมันก็คือใต้ ใต้มันจริงๆอ่ะมันก็คือความไม่มี ส่วนอาการอ่ะเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณอ่ะอาการของขันธ์ห้าที่มันเป็นคลื่นอยู่นั่นน่ะเป็นคลื่น แต่มันเป็นคลื่นความจริงใต้มันน่ะมันก็คือว่าไม่มี เพราะว่าไอ้ธาตุรู้เนี่ยธาตุรู้ที่มารวมกับธาตุดินน้ำลมไฟอากาศธาตุ แล้วมาที่มารวมอีกห้าธาตุรวมไอ้มันหกธาตุคือดินน้ำลมไฟอากาศและธาตุรู้ ดังนั้น ไอ้ธาตุรู้นี่เนี่ยมันคือธาตุนิพพาน หรือธาตุมหาสุญญตา มันไม่ไม่เคยเคลื่อนไหวมันไม่มันเป็นธรรมชาติที่ไม่อาจเคลื่อนไหวได้ มันจึงเป็นธรรมชาติที่สงบ เงียบสงัดตลอดกาล มันไม่มีการเคลื่อนไหวไม่มีการไหวติง ไอ้นี่ความจริงเนี่ยมันอยู่ใน ธรรมชาติของร่างกายที่เคลื่อนไหวที่เกิดดับที่ไม่เที่ยงเคลื่อนไปสู่ความแก่ความเจ็บความตาย และมันก็อยู่ใน รูปในเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณด้วยเพราะขณะที่มีเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ย ขันธ์ห้าอาการของขันธ์ห้าเนี่ย มันมีอาการอยู่ แต่ใจแท้ที่ใจแท้ๆเนี่ย ที่มันไม่มีอวิชชามันไม่มันก็ ว่างเปล่าเงียบสงบสงัด ไม่มีไม่มีกิริยาอาการไม่มีรูปลักษณ์ใดๆ ธาตุโพไอ้ธาตุรู้หรือธาตุนิพพานเนี่ยมันมันว่างเปล่าส่วนธาตุดินเนี่ยมันยังเป็นของแข็ง ธาตุน้ำเนี่ยเป็นของเหลวที่สัมผัสรับรู้ได้ ธาตุลมก็ลมหายใจเข้าออกลมเลยลมตด ลมขึ้นบางบนลมขึ้นบางล่างธาตุไฟก็ความร้อนความอุ่นธาตุอากาศก็ช่องว่างในร่างกาย ส่วนในธาตุรู้เนี่ยธาตุอากาศมันก็ช่องว่างมันผ่าผ่า หมอมันเนี่ยผ่าร่างกายไปก็เจอช่องอากาศแล้ว แต่ไอ้ธาตุรู้ผ่าไปยังไงก็ไม่เจอ เพราะว่ามันเจอแต่ธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟธาตุอากาศแต่ธาตุรู้ไม่เจอนะ แต่ธาตุที่รู้ว่ามันมีธาตุรู้อยู่เพราะว่าไม่ใช่ก้อนหินยังไงมันก็ต้องมีธาตุรู้อยู่เพราะมันไม่ใช่ก้อนหินไม่ใช่ดินไม่ใช่ไม่ใช่อิฐหินปูนทราย มันเป็นชีวิตมันสิ่งมีชีวิตมันต้องมีธาตุรู้อยู่ แต่มันผ่าไปยังไงก็ไม่เจอไอ้ไอ้ธาตุรู้นี่ เพราะว่าธาตุรู้เนี่ยมันเป็นธรรมชาติที่ไม่มีอะไรปรากฏมัน มันเป็นอมตะที่ไม่มีอะไรปรากฏอย่างเป็นอมตะมันเงียบมันเลยเงียบที่สุดสงัดที่สุดเพราะว่าไม่มีอะไรปรากฏมันเลยเงียบที่สุดสงัดที่สุดว่างเปล่าที่สุด มันบริสุทธิ์ที่สุดจะเรียกก็ได้บริสุทธิ์ที่สุด เพราะมันไม่มีไม่มีอะไรปรากฏ ดังนั้นในท่ามกลางร่างกายเนี่ยรูปเนี่ยที่ประกอบด้วยดินน้ำลมไฟอากาศธาตุและธาตุรู้เนี่ยมันเป็นสิ่งปรากฏต้องเสื่อมไปสู่ความแก่ความเจ็บความตาย พัดพรากตลอดเวลาไม่มีเวลาหยุดพักส่วนเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็เป็นสิ่งที่เกิดดับเป็นเออเป็นสิ่งที่เกิดดับเกิดดับเกิดดับอยู่ตลอดเวลา ความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ก็เป็นสิ่งเกิดดับตลอดเวลา แต่เห็นไหมว่าในท่ามกลางที่ว่าในท่ามกลางสิ่งที่มีร่างกายก็เป็นสิ่งที่มีเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นสิ่งที่มีสิ่งที่ปรากฏมันมีมันปรากฏอยู่ ใต้มัน พ้นจากความมีไปเป็นความไม่มีไอ้ความไม่มีไม่มีอะไรปรากฏนี่คืออมตะคือนิพพานหรือมหาสุญญตา เนี่ยมันเป็นอมตะ ดังนั้นมันมันเป็นของมันของที่เป็นเช่นนั้น มันเป็นความเงียบเป็นความสงบ เป็นความสงัดเป็นความว่างเปล่าอันนั้นน่ะคือความสุขอันยั่งยืนเป็นนิรันดร์ นิพพานังปรมังศูนย์ยัง นิพพานังปรมังสุขขังความสุขอันปราศจากอามิสมันเป็นความสุขอันยั่งยืนเป็นอมตะ แต่ความสุขที่มันเป็นขันธ์ห้าที่ถูกกระทบแล้วก็สุขบ้างทุกข์บ้างอันนั้นไม่ใช่สุขที่เป็นอมตะคือการเป็นสุขกับการดูหนังฟังเพลงเล่นแชทเล่นไลน์เล่นโทรศัพท์มือถือการกินการเที่ยวอันนั้นมันยังเป็นความสุขที่อาศัยอามิสมันไม่เป็นความสุขที่เป็นอมตะมันไม่ยั่งยืน ดังนั้นเมื่อท่านฝึกเนี่ยจนถึงสมถกรรมฐานคือท่านมีความสงบไม่ไหลไปตามคลื่นแล้ว ท่านก็ต้องฝึกพิจารณาให้เห็นว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ย มันเป็นของไม่เที่ยงมันเกิดมันเกิดดับ มันเกิดดับอยู่ในใจที่ไม่ไม่เกิดดับ มันเกิดดับในใจที่ไม่เกิดดับ ใจที่ไม่เกิดไม่ดับเนี่ยไม่ได้เป็นของใครไม่ใช่ว่าไอ้ความคิดความปรุงแต่งเราจะไปเอาใจใจที่บริสุทธิ์เนี่ยทำเป็นธรรมที่ไม่เกิดไม่ตายว่าเป็นของของเราเนี่ยเอาเอามาไม่ได้เพราะว่าความคิดปรุงแต่งเป็นตัวเราเป็นของของเราเนี่ยมันเป็นแค่สังขารปรุงแต่ง มันเข้าไม่ถึง มันเข้าไม่ถึงธรรมไม่เกิดไม่ตายไม่ปรุงแต่ง ขันธ์ห้าเนี่ยมันเข้าไม่ถึงธรรมไม่เกิดไม่ตายไม่ปรุงแต่งแต่งเป็นเพียงแค่ฝุ่นผงไทยอ่ะมันเป็นแค่ฝุ่นหลกฝงธุลีในจักรวาล ความปรุงแต่งเป็นเพียงแค่ฝุ่นผงธุลีในจักรวาลหรือเป็นแค่พยับแดด แต่มันยังไงมันก็เป็นพยับแดดมันไม่ใช่เป็นความว่างเปล่าของจักรวาล ดังนั้น เมื่อท่านสงบจากสมถะที่มี เครื่องล่อหลักใจ แล้วทำไมท่านจะมาฝึกวิปัสสนาอีกก็เพราะว่าไอ้คนกอดหลักเนี่ยมันยังมีอยู่ มันจะทุกข์อยู่นะมันจะทุกข์ กับคลื่นลมที่กระโดดกระแทกอยู่ทุกวันถึงจะกอดหลักดูได้แต่กระโดดคลื่นลมกระแทก อยู่ทุกวันคลื่นลมเนี่ยเหมือนกับไอ้คลื่นของความคิดอารมณ์ที่ถูกกระทบเหมือนน้ำทะเลเนี่ยกระแทกเดี๋ยวใหญ่บ้างเล็กบ้างถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างส่วนใหญ่ก็คือไม่ได้อย่างใจแล้วก็ทุกข์ใจ ผัวไม่ได้อย่างใจเมียไม่ได้อย่างใจลูกไม่ได้อย่างใจหลานไม่ได้อย่างใจ อันนี้ก็ไม่ได้อย่างใจคนงานก็ไม่ได้อย่างใจลูกน้องไม่ได้อย่างใจเจ้านายไม่ได้อย่างใจใครก็ไม่ได้อย่างใจเพื่อนไม่ได้อย่างใจอากาศไม่ได้อย่างใจดินฟ้าเหลือบยุงรุ่ยไรแมลงไม่ได้อย่างใจ ทุกอย่างก็ไม่ได้อย่างใจไม่ได้อย่างใจมานั่งฟังธรรมมียุงหน่อยอากาศร้อนหน่อยเย็นหน่อยไม่ได้อย่างใจ มันก็ ไอ้ความไม่ได้อย่างใจนี่เนี่ยมันเป็นทุกข์ของสัตว์ทั้งหลาย มันเป็นทำให้เป็นทุกข์ของสรรพสัตว์ทั้งหลายทุกข์หนักหนาหนักหนอก็ไม่ได้อย่างใจไม่ได้อย่างใจนี่เนี่ย แต่ก็เลยต้องพิจารณาผู้กอดหลักนะเนี่ยที่ไม่ได้อย่างใจไม่ได้อย่างใจเนี่ย เนี่ยมันทุกข์มาก ก็ต้องมีวิก็เรียกว่าไอ้ที่พิจารณาเห็นความจริงนะไม่เที่ยงหรอกไอ้ร่างกายจิตใจไม่ได้เป็นเป็นสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาไม่ใช่เป็นของเที่ยงไม่ใช่เป็นของจีรังยั่งยืน ค่อยๆปล่อยวางลง ไปตามความคิดความปรุงแต่ง ที่ไม่ต้องใช้หลักช่วย นะ ก็ค่อยๆมีหลักด้วยแต่แต่ก็พิจารณาไปด้วย ตอนที่ว่ายัง ยังไม่สามารถที่จะหลุดจากคลื่นลมได้จริงๆไม่หลุดจากคลื่นความคิดอารมณ์ได้จริงก็ต้อง พิจารณาวิปัสสนาช่วยจนกระทั่ง รู้แจ้งว่าไม่มีตัวตนไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาที่ต้องกอดหลักอยู่จริง มันจึงจะพบใจที่ พ้นจากคลื่นอยู่ใต้จะเรียกว่าอยู่ใต้คลื่นก็ได้ ใต้ไปจนไม่มีที่หมายหรือเหนือขึ้นไปจนไม่มีที่หมาย มันว่างเปล่ามันเงียบมันสงบสงัด มันเป็นความสุขนิรันดร์ เป็นความสุขนิรันดร์ที่เป็นอมตะ มันไม่ใช่อาการของขันธ์ห้า มันไม่ใช่คลื่นลมในน้ำทะเล แต่มันพ้นจากน้ำทะเลไปโดยสิ้นเชิง เรียกว่า มันคือนิพพานหรือฝั่งพระนิพพาน มันพ้นจากน้ำทะเลคือไม่ตกลงไปน้ำทะเลแล้วคือ มันคือฝั่งนิพพาน มันพ้นจากน้ำทะเลและคลื่นลม ทั้งมวล ท่านจึงบอกว่าข้ามโอฆะทะเลทุกข์ได้ นี่คือ หลักการคร่าวๆเรียกว่า สมถะ ในขั้นที่โลกชาวโลกทั่วไปก็ ตกน้ำทะเลไปเต็มๆไม่มีหลัก ไม่ไม่มีหลักให้เกาะ ตกน้ำทะเลไปไม่มีเครื่องชูชีพ ไม่มีเครื่องชูชีพเลยตกตัวตัวเปล่าเลยก็ ส่วนใหญ่ก็จมน้ำทะเลตายไปเรื่อยๆทุกไปทุกมาก แล้วก็มาฝึกสมถะก็กรรมฐานก็มีหลักใจมีเครื่องชูชีพช่วยเช่นพุทโธพุทโธพุทโธ เป็นต้นหรือหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ ก็ทำให้ไม่โดนซัดไปตามคลื่นลมสงบได้บ้างแต่ผู้กอดหลักมันก็ยังไม่ได้ไม่ได้อย่างใจไม่ได้ใจเป็นทุกข์ใจอยู่นั่นแน่ ก็ฝึกให้เห็นว่าไม่เที่ยงเป็นวิปัสสนา เนี่ยเรียกว่ามาพิจารณาขันธ์ห้าให้เห็นตามความเป็นจริง เนี่ยจนกระทั่งไม่มีผู้ที่กอดหลัก ไม่มีตัวตนของผู้กอดหลักไม่มีตัวตนของผู้ถูกกระทบ มันก็มีแต่อาการกระทบอยู่แต่ผู้ตัวตนของผู้ไปเสวยสิ่งที่กระทบไม่มี ความทุกข์มันก็น้อยลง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  ที่สุดแล้ว มันก็ไม่มีผู้หลงไปตามคลื่นความคิดอารมณ์ คลื่นความคิดอารมณ์มีอยู่ แต่ผู้หลงไปตามคลื่นความคิดอารมณ์ไม่มี เพราะมันสิ้นตัวตนไปแล้ว เมื่อสิ้นตัวตนไปแล้วมันก็ พบใจที่ว่างเปล่า นั่นคือนิพพาน ใจที่ว่างเปล่าก็จะไม่หลงไปตามคลื่นความคิดอารมณ์อีกต่อไป คลื่นความคิดอารมณ์คือขันธ์ห้ายังมีชีวิตอยู่ยังไม่ตาย แต่ใจที่ว่างเปล่าเนี่ย ที่สงบเย็น ไม่หลงไปตามคลื่นความคิดของอารมณ์อีกต่อไปอย่างเป็นอมตะ ก็เรียกว่านิพพานนี่คือสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานแล้วก็นิพพาน เนี่ย เพราะนั้นท่านก็ไม่รู้ว่าเอ้าเดี๋ยวทำไมมานั่งสมาธิอีกแล้ว เดี๋ยวทำไมฝึกวิปัสสนาเอ้า เดี๋ยวก็จะฝึกวิปัสสนาเอ๊ะเดี๋ยวตอนไหนจะฝึกสมาธิเดี๋ยวจะฝึกวิปัสสนาเดี๋ยววิปัสสนาเสร็จเอ้าพอทำทำวิปัสสนาไปทำสมาธิดีกว่าเดี๋ยวทำสมาธิทำวิปัสสนาดีกว่ามั่วๆไปมั่วๆมาไม่รู้ว่าไม่รู้ว่า มันมันมันคือขั้นตอนไหน มันก็เลยมั่วเนี่ย